วันนี้ผมมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เรียกว่าจันทร์ต้นสัปดาห์มาคุยกันนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก คุณครูฟาริดานะครับ มาร่วมแลกเปลี่ยน ถึงประสบการณ์ถึงต้นทุนทางชีวิตที่เคยผ่านมาพ้นมาว่าเขา ได้ผ่านอะไรมาบ้างณตอนนี้เท่าที่เรารู้จักกับครูฟาริดาเนี่ยคือเป็นครูสอนศาสนาสอนตัจวิท ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ก็คือตัจวิทเนี่ยคือเป็นหลักการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นภาษาอาหรับนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยมันมีกฎมันมีกติกาหรือว่ามันมีวิธีการอ่านที่เรียกว่า เป็นความเฉพาะพอควรแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้มีต้นทุนมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับครูฟาริดาครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ แล้วก็ต้องขอสวัสดีไปยังเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ที่เป็นพี่น้องต่างศาสนิกค่ะ
ครับวันนี้เราก็อาจจะคุยในเรื่องเฉพาะนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่อง ชีวิตความเป็นครูของคุณครูฟาริดา แต่สิ่งที่ไม่ได้เฉพาะเลยก็คือเรื่องของคนพิการทางสายตาคนหนึ่งนะครับ ว่ากว่าจะมาถึง วันนี้ได้เนี่ยเส้นทางของชีวิตมันผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ผมขอเริ่มด้วยว่า คุณครูฟาริดาเนี่ยฮะเริ่มพิการตั้งแต่ตอนไหนครับ
อ๋อ เริ่มพิการตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ ก็ตอนแรกจากที่บ้านเล่าให้ฟังอะนะคะมะบอกว่า ตอนเกิดมาเนี่ยตาข้างขวา เห็นลางๆนะคะ เป็นแบบทีนี้พอได้สัก3
ครับ
ขวบอะค่ะ ก็มีคนแนะนำให้มะเนี่ยพาไปผ่าที่โรงพยาบาลจุฬา ก็คือเขาบอกว่าอย่างน้อยจะได้มองเห็นสักข้างหนึ่งก็ยังดีค่ะ
อืม
แต่พอไปผ่าแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าพอผ่าแล้วเนี่ย ตาเนี่ยคือฝ่อลงไปเลย ก็กลายเป็นว่ามองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยค่ะ
อืม อืมแล้วระดับการมองเห็นตอนนั้นคงยังจำความไม่ได้ใช่ไหมตอนที่ว่า
ยังจำความไม่ได้ค่ะ แต่ว่าระดับการมองเห็นเนี่ยเท่าที่ถามจากที่มาเล่าให้ฟังอะนะคะ บอกว่า ก็คือเอาของเล่นมาแกว่ง
อืม
ข้างหน้าแล้วก็ไล่คว้า แต่หลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วเนี่ย ก็พิสูจน์โดยการเอาของเล่นมาแกว่งข้างหน้าก็คือไม่คว้าแล้ว
อืมตอนนั้นกี่ขวบฮะโดยประมาณ
ค่ะ ประมาณ3 ขวบค่ะ
อ๋อครับครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะพอเรา ก็เรียกว่าพิการตั้งแต่เด็กเนาะทีนี้เราเริ่มมายังไงต้นทุนการเรียนของเราเป็นยังไงที่
ค่ะ
เราได้มีความรู้มาถึงขั้นนี้มีความสามารถมาถึงวันนี้ได้นะครับ
ค่ะต้นทุนการเรียนเนี่ยก็จะต้องขอเท้าความไปตั้งแต่สมัยเด็กๆอะนะคะ
ครับ
พอหลังจากที่มองไม่เห็นแล้วเนี่ยที่บ้านก็คือเลี้ยง ก็เลี้ยงคือใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ ก็ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีการสอนกุรอานให้บ้างนะคะเล็กๆน้อยๆก็คือจะมีการสอนกุรอานให้บ้างก่อนนอนก็บางทีก็มะสอนบ้างบางทีก็ย้อสอนบ้างก็สลับกันแต่เราด้วยความเป็นเด็กอะเนอะก็คือแบบบางทีก็เบื่อ ก็คือด้วยความที่เราอยากจะเล่นนะคะด้วยความเป็นเด็กก็อ่านบ้างแต่ก็อยู่ไม่นิ่งนะแต่ก็คืออ่านนั่นแหละแล้วก็เหมือนประมาณว่าฟังคนผู้ใหญ่เขาอ่านด้วยก็เลยจำค่ะก็เป็นอย่างนี้มาจนกระทั่ง10
อืม อืม อืมอืม อืม
ขวบแต่ในระหว่างเท่าที่จำความได้เนี่ยก็คือมีความคิดที่ว่าเฮ้ยฉันอยากไปโรงเรียนอ่ะเพราะว่าคนตาดีเขาไปกันลูกพี่ลูกน้องเขาไปกันก็อยากไปโรงเรียนก็เอากระเป๋าที่เขาไม่ใช้แล้วอะนะ
อืม
ก็เอามาใส่หนังสือแล้วก็ทำท่าเดินทำท่าไปโรงเรียนเล่นคนเดียวอะค่ะแล้วพอตอนหลังเนี่ยพอสัก10
ครับ อืม อืมอืม
ขวบเนี่ยมะก็ทนความรบเร้าไม่ไหวก็เลยเอาไปฝากที่ศูนย์ เด็กเล็กที่โรงเรียนสุเหร่าบ้านเกาะโรงเรียนแถวบ้านเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปเรียนก็ไปอยู่กับเด็กเล็กๆแหละแต่ทีนี้ว่าแต่ว่าตัวเราไม่ค่อยโตมากไงคนก็เลยไม่รู้แล้วก็ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งกรมประชาสงเคราะห์เขาก็มาตรวจศูนย์เขาบอกว่าทำไมเด็กคนนี้มาอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กล่ะ
ครับ
แล้วก็
ตอนนั้นประมาณปีพศอะไรนะฮะตอนนั้นครับที่ว่า
แต่ว่า 2529 ค่ะ
อ๋อครับเพื่อนๆครับก็ขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆนิดนึงที่ครูฟาริดาได้พูดถึงกรมประชาสงเคราะห์เนี่ยณขณะนั้นเนี่ยก็คือกรมประชาสงเคราะห์
2005
ก็เป็นสังกัด หน่วยงานที่สังกัดอยู่กับกระทรวงมหาดไทยเนาะณปัจจุบันก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ต่อเลยฮะพอกรมประชาสงเคราะห์มาตรวจงานมาดูงานแล้วยังไงต่อฮะ
มาดูงานแล้วเขามาเห็นก็คือตัวก็โตโตกว่าน้องๆที่อยู่ในห้องหน่อย <laughs> เขาบอกทำไมเด็กคนนี้เนี่ยโตแล้วยังมาเรียนกับมาอยู่กับ
อืม
เด็กๆที่ศูนย์แล้วก็ผลปรากฏว่าครูอะค่ะเขาบอกว่า
อืม
พอดีว่าน้องเขามองไม่เห็นแต่เขาอยากจะเรียนหนังสือ
อืม
แล้วก็ คนเนี้ยจำชื่อยังจำชื่ออยู่เลยเขาชื่อว่าคุณยศกุลนะคะเขาบอกว่า
อืม
เนี่ย ไปเรียกพ่อกับแม่เขามาสิพ่อแม่เขาอยู่ไหม แล้วก็ครูเขาบอกว่าอยู่ไปเรียกพ่อแม่เขามาพอเขาก็มาตามมะหรือย่อไปนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะคะนั้นนานละเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาถามเราว่าอยากจะไปโรงเรียนไหมบอกอยากค่ะไปอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดนะไปค่ะด้วยความที่ว่าอยากเรียนหนังสือ
อืม อืม
ก็ไปเรียนไปเรียนประมาณ 3 ปีค่ะแต่ในระหว่างที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย
อืม
คือเป็นคนอิสลามคนเดียวในหอผู้หญิงตอนนั้นยังไม่มีอิสลามเยอะที่โรงเรียนสมตาบอดกรุงเทพอะค่ะ
ครับ อืม
ก็ในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยทางบ้านก็จะทำกับข้าวส่งให้ทุกอาทิตย์
อืม
ทำก็คือกินได้อาทิตย์หนึ่งพอดีค่ะ
อืม
ก็เสร็จแล้วก็ไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่3 ปีนะคะ3 ปีจนกระทั่ง
โรงเรียน โรงเรียนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่ที่ แถว เขาเรียกเขตลาดเทวีค่ะแต่เมื่อก่อนนี่เป็นเขตพญาไทใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นเขตลาดเทวีแล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อ๋อราชเทวี อืมอืมอืม อ๋อจากบ้านไปนี่ก็ระยะห่างก็พอควรอยู่เนาะ
ก็อยู่ใกล้ๆกับ พอควรค่ะก็ไปอยู่ประจำค่ะ
อืม
วันศุกร์
อืม
ก็ถึงจะกลับอาทิตย์หนึ่งกลับบ้านครั้งหนึ่งกลับมาวันศุกร์เย็นวันศุกร์ย้อไปรับ
อืม
วันเช้าวันจันทร์ย้อก็จะไปส่ง
ครับ
ก็ไปอยู่3
อืม
ปีไปเรียนตั้งแต่ปี 2529 จนถึงปี
อืม
2532 เสร็จแล้ว
อืม
ปี 2532 เนี่ยพอดีว่าทางครอบครัวอัลลอฮ์ให้ริสกีค่ะ
ครับ
ก็คือให้ปัจจัยนะคะก็ได้มีโอกาส
อืม
ไปทำฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์
อืม
หลังจากที่ไปทำฮัจญ์กลับมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปเรียนอีกเลยที่บ้านก็ให้เรียนอัลกุรอานโดยการให้ไปเรียนที่มัสยิดด้วย แล้วพอตอนหลังเนี่ย ได้มีโอกาสไป แข่งขันได้มีโอกาสไปทดสอบการท่องจำอัลกุรอานที่งานมาลิดกลาง
อื
ก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งค่ะก็เลยจ้างอาจารย์สมหวังมุสตอฟาดีให้เขามาสอนตัจวิดเป็นการส่วนตัวเลยก็เรียนตัจวิดเรื่อยมาจนกระทั่งอายุ19ค่ะก็เพิ่งจะเริ่มเป็นครูสอนอัลกุรอานจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ม อืม อืม อาจารย์สมหวังเนี่ยก็เคยได้ ติดตามรายการของท่านเนาะอืมท่านเก่งมากนะครับ
ท่านเคยสอนอยู่ใน TMTV
อ่าใช่ครับใช่ครับรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยผังรายการก็จะอยู่ทุกๆวันเสาร์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะวันเสาร์เวลา 9 โมงเช้า
อืม 19 ปีนะครับก็คุณครูฟาริดาได้เป็นครูสอน การอ่านกุรอานแล้วเริ่มแรกตอนนั้นสอนอยู่ที่ไหนฮะ
เริ่มแรกเลยนะคะเริ่มแรกคืออย่างนี้ค่ะก็คือตอนนั้นเนี่ยเริ่มจากการเป็นเด็กค่าย
ครับ
เริ่มจากการเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็เริ่มจากการเป็นพี่เลี้ยงกลุ่มค่ะพี่เลี้ยงกลุ่มสอนน้องๆ
อืม อืม อืม
เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่โรงเรียนฮาดีกอตุนอูลูม ของคุณครูมูรอศรีเจริญนะคะอยู่แถวนี้แหละที่อยู่แถวบ้านเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ
เขาก็เอานักกรีท่านหนึ่งมาสอนก็คือท่านอาจารย์มูซาอัจฉาไสย แล้วมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์ไม่มา
อืม
แล้วก็ คุณครูมุรอศรีเจริญเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำยังไงดีเนี่ยวันนี้อาจารย์มูซาไม่มา แล้วก็ถามว่าฟาริดาเธอพอจะนำน้องๆอ่านได้ไหมอ๋อ
อืม
ก็ลองดูก็ได้ค่ะเราจะไม่พูดนะว่าเราได้หรือไม่ได้
อืมอืมอืม
ก็ลองดูก็ได้ค่ะก็ผลปรากฏว่า เขาก็ลองให้ขึ้นไปสอนน้องๆผลปรากฏว่าสอนได้ คุณครูมุรอบอกว่าเปิดเทอมเธอมาเป็นครูที่นี่เลยนะสอนเฉพาะวันเสาร์
อื
เริ่มมาจากจุดๆนั้น
ม อืม
แล้วก็ต่อมาก็มาสอนไปสอนที่มัสยิดนูรุนยากีนสามแยกท่าไข่ของท่านอิหม่ามตอเฮดมุฮัมมัดเยง ค่ะอันนั้นเป็นที่ที่สอง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ได้ที่สอนอัลกุรอานเรื่อยมาหลายสถาบันมากค่ะหลังจากนั้น
อืม ลงสนามครั้งแรกก็รู้สึกเหมือนจะเกิดความประทับใจเนาะ ทั้งตัวเราเองแล้วก็ทั้งตัวของผู้เรียนเรียกว่าเป็นความทรงจำที่ดีๆเนาะ ที่
คือบอกตรงๆว่ามีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูสอนอัลกุรอานตั้งแต่เล็กๆแล้วก็คือตอนเป็นเด็กๆเนี่ยเท่าที่จำความตัวเองได้เนี่ยจำได้เลยว่า
ครับ อืม
เมื่อก่อนที่บ้านโต๊ะเนี่ยเขาจะมีแท้งน้ำแท้งที่เป็นแท้งน้ำที่เป็นสังกะสีเป็นสี่เหลี่ยมๆสูงๆ
อืมอืม ครับ
ก็ เอาดินสอพองอะค่ะไปทำเป็นชอล์กแล้วก็ทำเป็นเขียนที่แท้งน้ำแล้วก็เอาตุ๊กตาเนี่ยตั้งเรียงเป็นแถวเลยแล้วก็สอนตุ๊กตาเสร็จแล้ว
อืม อืม อ๋อ
เนี่ยบางทีตุ๊กตามันจะไปอ่านได้ยังไงล่ะตุ๊กตาพูดไม่ได้เนอะ
อืมอืม
ก็ตีตุ๊กตาอยู่นั่นแหละจะให้ตุ๊กตาอ่านตามให้ได้
อ๋อใช้แท่งน้ำเนี่ยเป็นกระดานดำว่างั้น
ใช่ค่ะ
อืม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 
แต่ไม่รู้จักตัวอักษรหรอกก็คือเขียนไปอย่างนั้นแหละเขียนลากๆไปอย่างนั้นแหละค่ะได้
อืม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 
คือแบบ คือด้วยความที่ว่าเล่นไงเล่นเป็นครูสอนกุรอานแล้วก็ตอนไปทำฮัจญ์น่ะไปเดินตะวาฟอะค่ะก็ไปตอนแรกไปเนี่ยขอให้ตามองเห็น
อืม อืม
แต่พอมานั่งนึกเอ๊ะมันจะคงเป็นไปไม่ได้ว่าลูกตาเราก็ไม่มีแล้วก็ภาษาตาเราก็ไม่ทำงานก็เปลี่ยนคำขอใหม่เปลี่ยนขอใหม่ว่าในเมื่อ
อืม อืม
พระองค์ไม่ให้บ่าวมองเห็น ก็ขอพระองค์ได้ฮิดายะห์ให้บ่าวเนี่ยได้เป็นครูสอนอัลกุรอานอย่างที่บ่าวเนี่ยตั้งใจได้เถอะเพื่อที่บ่าวจะได้อยู่ในโลกดุนยานี้ได้โดยที่เป็นภาระกับสังคมให้น้อยที่สุดแล้วก็เป็นภาระกับคนรอบข้างให้น้อยที่สุด
อืม
นั่นแหละก็ ผลปรากฏว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาค่ะก็ได้เป็นครูสอนอัลกุรอานอย่างที่ตั้งใจไว้
อืม แล้วณปัจจุบันล่ะครับสอนอยู่ที่ไหนบ้างณตอนเนี้ยนะครับ
อ๋อณปัจจุบันนี้ค่ะสอนอยู่ประจำเลยนะคะก็คือ
ครับ
สอนอยู่ที่โรงเรียนวิทยาปัญญา ถนนเลียบคลอง13ฝั่งตะวันตกอะค่ะตรง
อืม
ยึงตรงข้ามกับบ้านฝั่งคนละฝั่งกับบ้าน ก็สอนตั้งแต่ ปี สอนตั้งแต่โรงเรียนเปิดแรกๆอะค่ะตั้งแต่ปี2545เสร็จแล้วสอนอยู่ประมาณ3
อืม
ปีค่ะแล้วก็ผลปรากฏว่าที่ชลบุรีเนี่ยเขาขาดครูสอนกุรอานก็พักไปก็ไปอยู่ตรงนั้นจนถึงปี
ครับ อืม
2552ก็เริ่มกลับเข้ามาสอนที่นี่ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วค่ะตั้งสอนมาตั้งแต่ปี
อืม
2532 52 จนตอนนี้ถึง 2564 ประมาณ 12 ปีค่ะ
64 อืมอืมอืมก็สอนที่นี่ต่อเนื่องยาวมาจากนู่นมาถึงนี่ก็ต่อเนื่องมาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ต่อเนื่องมาตลอดเลยตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็สอนอยู่ที่มัสยิดด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นออนไลน์หมดเลยไม่ได้ให้ใครเข้ามาเรียนเลย เนื่องจากว่าด้วยกับสถานการณ์โควิดณตอนนี้นะคะ
อืม อืมอืม
ถ้าไม่ใช่สถานการณ์โควิดเนี่ยวันเสาร์ก็จะมีออกสอนพิเศษข้างนอกด้วย
อืม แล้วที่ร่วมกับยาตีมทีวีหรือว่าช่องต่างๆของมุสลิมอันนี้เริ่มไปนานแล้วยัง
ยาตีมทีวีเหรอคะเริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
2555 ค่ะ
อ๋อ2555ผมมีอะไรจะเล่าให้ครูฟาริดาได้ฟังเนาะถ้าเกิดผมพูดถึงครูฟาริดาเมื่อไหร่เนี่ย ทั้ง ซอยที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยเขาจะรู้จักทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่ารู้จักผ่านยาตีมทีวีผ่านรายการในโทรทัศน์ของมุสลิมนี่แหละ
ค่ะ
แล้วตอนแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงนะว่าเอ๊ะคนนี้เป็นคนพิการหรือไม่พิการคือเขาไม่รู้ว่าง่ายๆ แต่พอพักหลังมาเขาก็บอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าคนนี้พิการนะ <laughs> เขาบอกเอ๊ะบางคนเขาพูดถึงว่าคนนี้พิการนะแต่ดูแล้วไม่ใช่พิการเลยนะอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่แม้กระทั่งณตอนเนี้ยวันเนี้ยได้มีโอกาสคุยกับครูประจำชั้นห้องป 1/2พอดีก็ส่งคะแนนส่งอะไรกันนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็คุยกันครูประจำชั้นบอกว่าเนี่ยครูฟริดารู้ไหมว่าผู้ปกครองหลายคน เขาบอกว่าทำไมเวลาสอนออนไลน์เนี่ยทำไมไม่ยอมเรียกลูกเขาเลยทั้งๆที่ลูกเขาก็นั่งอยู่แล้วก็ผลปรากฏว่าครูประจำชั้นบอกว่ามะขอโทษนะคะครูเขามองไม่เห็น
อืม อื ม อ
อ้าวจริงหรือเปืล่าเนี่ย
ม
ดูไม่รู้เลยนะว่าเขามองไม่เห็น
อืม แล้ว ทำให้ประโยคของเขานี่แหละทำให้ผมสนใจมาด้วยนะตอนนั้นผมก็เลยเอ๊ะ รายการไหนช่วงเวลาไหนจริงๆแล้วผมก็ติดตามอยู่หลายช่วงเวลาแต่ว่า บังเอิญไม่ได้เจอกับช่วงที่ครูฟริดาสอนก็เลยขอติดตามทุกช่วงเวลานะตอนนั้นเนาะ ถึงขนาดว่าผมเนี่ยต้องต่อลำโพงไว้ทั้งบ้านเพื่อที่จะ
ค่ะ
ช่วงเวลาไหนที่ออกรายการเนี่ยผมก็จะได้ยินอยู่ตลอดเวลาตอนนั้นผมก็ทำงานอยู่กับบ้านนะครับไม่ได้ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นอกบ้านเหมือนกับตอนนี้ก็ทำให้ได้รู้จักบทบาทของครูฟาริดามาตั้งแต่นั้นนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ หรือว่าวัยไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดในซอยบ้านผมเนี่ย พูดถึงครูฟาริดาเมื่อไหร่เนี่ยเขาไม่ถามต่อแล้วนะครับว่าคือใครนะครับก็จะว่าอ๋อ คือคนนี้นั่นเองแล้วก็แต่ละคนก็ชื่นชมในความสามารถนะครับว่า มีความสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็มีความสามารถที่จะอธิบายได้สอนได้แล้วก็ทำให้ เพื่อนคนอื่นๆซึ่งเป็นคนปกติเนี่ยสามารถเรียนได้นะครับ ตรงนี้นะครับขอคุยกับเพื่อนคนพิการที่กำลังรับชมกำลังดูเราอยู่ณขณะนี้นะครับ เจอว่าชีวิตของเพื่อนคนพิการเราหลายหลายคนนะครับโดยเฉพาะเพื่อนคนพิการมุสลิมนะครับเราไม่มีโอกาสแบบนี้เราไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้ยังไม่ก้าวมาถึงตรงนี้ได้นะครับ บางครอบครัวบอกว่า ละหมาดรายอเนี่ย ยังไม่เคยได้ไปมัสยิดนะบางคนบอกว่าเอ๊ะละหมาดรายอไม่รู้ละหมาดยังไงนะ บางคนว่าเอ๊ะ ละหมาดซุบฮีเนี่ย ยังไม่เคยได้ละหมาดนะ เพราะอะไรเขาบอกเพราะเขาเป็นคนพิการไม่สามารถ เรียนรู้ได้เหมือนกับคนอื่นๆนะครับ ตรงนี้ครับครูฟาริดาฮะอยากจะให้แบ่งปันนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วในเมื่อเราเป็นคนพิการเนี่ย มันมีปัญหาไหมมีอุปสรรคไหมกับการเรียนเพื่อที่จะให้เราได้ต่อยอดเพื่อที่จะให้เราได้เข้าใจศาสนาเนี่ยความพิการมันเป็นอุปสรรคไหมครับต่อการเรียนรู้ของเราครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆหลายคนนะคะเพื่อนๆที่พิการทางสายตาที่เป็นมุสลิมนะ จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าเราพิการเนี่ย เราพิการทางสายตาอย่างเดียวใช่ไหม ถามว่าอวัยวะส่วนอื่นเราพิการไหม หูเรายังได้ยิน มือเรายังหยิบจับอะไรได้ คือทุกอย่างร่างกายของเราปกติหมด ยกเว้นเพียงสายตาเท่านั้น แล้วถามว่า คนพิการที่เป็นมุสลิมเดี๋ยวนี้ ถามว่า ไม่มีใครหรอกที่จะใช้โทรศัพท์ปุ่มกด เท่าที่ไปสัมผัสมานะเท่าที่ผ่านมาที่ได้มีโอกาสไปที่
อืม ครับ
สมาคมคนตาบอดมุสลิมที่ภาคใต้
ครับ
ดาจะบอกว่าตอนที่ดาไปเนี่ยบางทีดาจะบอกว่า ดายังชมแอบชมเพื่อนๆหลายๆคนว่าอุ้ยเขาเก่งด้านไอทีกันมากเลยนะเรายังไม่เป็นเลยณตอนนั้นที่ดาไปสมาคมคนตาบอดเนี่ยดายังไม่เป็นนะ เล่นโทรศัพท์ที่เป็นจอสัมผัสยังไม่เป็นเลยยังใช้โทรศัพท์ปุ่มกดอยู่เลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วถามว่าเรื่องของศาสนาเนี่ย
อืม
ตอนเนี้ยเราแทบจะไม่ต้องไปที่โรงเรียนเลย อยู่ที่บ้านเนี่ยอาจารย์ก็มาสอนถึงบ้านเลย
อืม
หรือไม่อย่างนั้นเราเข้า Google เราสามารถติดตามได้เลยค่ะในเรื่องของศาสนาตอนนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคยิ่งคนที่เขียนอักษรเบรลได้ด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งไม่เป็นอุปสรรคเลยเราสามารถที่จะฟัง แล้วเราก็สามารถที่จะจดตามได้เลยตัวดาเองเนี่ยละหมาดเป็นเพราะมะสอนนะคนที่บ้านสอนไม่ได้ละหมาดเป็นเพราะไปเรียนที่โรงเรียนนะเรียนที่โรงเรียนเนี่ยคือเป็นส่วนประกอบหลักๆเลยละหมาดเป็นเนี่ยคือมะสอนมะจะสอนให้จดเพราะว่าดาเขียนอักษรเบรลได้ใช่ไหมคะ มะจะสอนให้จดก่อนเลยอ่านยังไงท่านี้อ่านยังไงท่านี้อ่านยังไงเสร็จแล้วมะเนี่ยยืนแล้วก็ให้ดาเนี่ยจับว่าก้มเนี่ยก้มแค่ไหน
อืม
เวลาก้มสุญูดทำยังไง ยืนกอดอกกอดอกยังไงคือมะสอนหมดเลย
อืม
อยากจะฝากไป พูดถึงอยากจะฝากไปถึงคนที่ ดูแลคนพิการที่เป็นมุสลิมอะนะคะ
ครับ
อย่ามองว่า เขาเป็นคนพิการ คือให้คิดว่าเขาเนี่ย
อืม
เหมือนคนปกติเพียงแต่ว่าสายตามองไม่เห็นแค่นั้นเองสามารถที่จะสอนอะไรต่อมีอะไรได้ค่ะฝึกหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัลกุรอานความใฝ่ฝันของดาอีกอย่างหนึ่งที่ดาอยากจะทำนะณตอนนี้
ครับ ครับ
ก็ขอดุอา ว่าอัลลอฮ์จะให้ความสำเร็จเมื่อไหร่อยากสอนกุรอานให้กับคนที่พิการทางสายตามากๆเพราะว่าดาเนี่ยอยู่กับคนตาดีเนี่ยมาหลายปีแล้ว
อืม อืม
อยากจะสอนอัลกุรอานให้กับคนที่มองไม่เห็นณตอนนี้ที่ดาสอนเนี่ย
ครับ
ประสบความสำเร็จมาเนี่ยสามารถอ่านอัลกุรอานได้เนี่ย4 คนด้วยกันที่ดาสอนที่ผ่านมานะ ก็จะมี
อืม
คู่แฝด นะคะอยู่แถวหนองจอกเนี่ยแหละย่านหนองจอกแล้วก็คนที่อ่อนนุชแล้วก็
ครับ
คนแถวบ้านเนี่ยค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคนพิการทางสายตาที่เป็นมุสลิมทุกๆคนนะครับความฝันของครูฟาริดาเนี่ยได้เริ่มต้น มาในทางที่ดีมากเลยนะฮะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยแต่ว่าสิ่งที่จะเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันเนี่ย คงไม่ใช่รอให้เขามาเติมเต็มให้กับเรานะครับเราคงจัด ความพร้อมในส่วนของตัวเราเองแล้วเราคงจะต้องก้าวไปหาสิ่งที่เขาเปิดทางเปิดช่องไว้ความฝันอันนี้เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ให้โอกาสกับทุกๆคนโดยเฉพาะการเรียนรู้ของมุสลิมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราทุกคนจะต้องเรียนรู้จะต้องอ่านได้แล้วก็จะต้องอ่านถูกต้องตามหลักของการอ่านนะครับยังไงก็ขอให้กำลังใจซึ่งกันและกันสุดท้ายนี้นะครับไม่ทราบว่าครูฟาริดามีอะไรจะฝากไปยังเพื่อนคนพิการแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการ ที่กำลังดูเราอยู่ณตอนนี้บ้างครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่พิการทางสายตานะคะก็อย่างที่บอกแหละนะคะว่าเราเนี่ย แค่มองไม่เห็นอย่างเดียว อัลลอฮ์ให้สติปัญญากับเรานะคะอัลลอฮ์ให้หูเราได้ยินอัลลอฮ์ให้ร่างกายเราครบทุกอย่างนะคะก็ ขอ ให้เราเนี่ยแล้วอัลลอฮ์ให้เทคโนโลยีกับเราเนี่ยตอนเนี้ยเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก้าวไกลมากนะคะก็อยากจะให้ เพื่อนๆที่พิการโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมนะคะอยากให้ใช้สื่อตัวเนี้ยให้เป็นประโยชน์กับตัวของเราให้มากที่สุด คืออยากจะบอกสั้นๆว่ายังไงเนี่ยขอให้เรามืดแต่ในโลกดุนยาเท่านั้น ไปในอาคิเราะห์เนี่ยขอให้เราได้อยู่ในขอให้ทุกคนและรวมทั้งตัวดาเองด้วยเนี่ย ขอให้ทุกคนได้อยู่ในแสงสว่างขอให้เราอยู่ในโลกมืดเฉพาะดุนยาเท่านั้นค่ะ
เป็นการลงท้ายที่ได้แรงบันดาลใจเลยนะครับขอบคุณคุณครูฟาริดาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเราทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เข้ามาทักทายเราณขณะนี้รบกวนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูช่องของเราณขณะนี้รบกวนให้เพื่อนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ